ประทับมรณะบทที่สามสิบสามอานุภาพสถานฟ้าท่งเทนขีกวาดตาไปรอบข้างตลบหนึ่งเข็นเสียงว่าท่านทั้งเจ็ดยามมีชีวิตอาศัยอำนาจนายเหนืออวดโออิทธิพลเที่ยวข่มเหงคุกคามคนต้องตกตายก่อนนายเหนือ นับว่าสมควรอยู่บัดนี้ทุกท่านเข้ามาเถอะ ซากศพของพวกพ้องอย่างไม่เย็นชืดคนทั้งเจ็ดล้วนไม่กล้าชะล่าเลินเล่อ พากางเกงลมปานขึ้นเปี่ยมล้นเสิร์ฟเท้าเข้ามาทีละก้าวกระชับวงล้อมแคบเล็กลงท่งเทนทีกล่าวเสียงราบเรียบ ทุกท่านเข้ามาอย่างวางใจเถอะก่อนที่ทุกท่านจะลงมือข้าพเจ้ารับรองไม่ชิงศีรษะบนบ่าพวกท่าน ชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดยังคงระมัดระวังอย่างเต็มที่คุกคามเข้าใกล้ไปอย่างเชื่องช้าประกายอาวุธสะท้อนต้องแสงอาทิตย์สาดแสงแพรวพรายบาดตา บรรยากาศในบริเวณเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุด บีบคั้นผู้คนจนอึดอัดแทบขาดใจตายหากแม้นเป็นไปได้คนของเกาะที่พระเจ้าปรารถนาใครช่วยเหลือบุรุษหนุ่มหน้าดำอีกแรงหนึ่ง ในที่สุดชายฉกรรจ์ทั้งเจ็ดคุกคามเข้าใกล้รัศมีสองเชียท่งเทนขียังคงยืนสงบอยู่กึ่งกลางวงกล่าวว่า สองปาดเมฆผิวดูให้ชัดตาเราจะส่งเสริมคนประดานี้ไปยังประพบแล้ว ในเสียงว่ากล่าวเลื่อนมือขวาลงจนอยู่ใกล้ด้ามกระบี่เสียนมังกร ปาดข้างพันตวาดสั่งว่า จู่โจม ชายกันทั้งเจ็ดพอฟังพากันโห่ร้องว่าลงมือพางสะบัดกราดฟาดอาวุธเสือกแทงไปยังใจกลางวงเป็นจุดเดียวดาบกระบี่ยามกวัดแกว่งก่อเกิดเป็นประกายระยิบระยับผนึกเป็นร่างแหอันแน่นหนาชวัดเฉวนอยู่รอบข้างพลังกระบี่กรีดฝ่าอากาศดังหวิดวิวระคายหูต่อให้เป็นหนอนแมลงหรือกระต่ายเปลี่ยว ยามตกอยู่ท่ามกลางม่านอาวุธก็ไม่สามารถหลบลอดออกมาได้ นักสู้สังกัดเกาะเทพเจ้าคิดไม่ถึงว่าเจ็ดชายกันพอผนึกกำลังกันกาเป็นอานุภาพปานนี้สีหน้าล้วนแปรเปลี่ยนไปกระทั่งสามพี่น้องตระกูลงังและเทพพสุธาก็อดสถานใจไม่ได้ ดาวนีชุดเขียวอีย่งยงถึงกับสืบเท้าไปหนึ่งก้าวพริบตาที่ชายกันทั้งเจ็ดจู่โจมลงมือออกมือขวาที่ปล่อยห้อยลงของท่งเทนขีพันตวัดขึ้นในเสียงเปลืองดุจมังกรคำรามกระบี่ยาวที่แบบบางดุจกระดาษแต่สัตว์ประกายเยียบจับจิตก็ถูกกระชับมั่นปฏิกิริยาชักกระบี่ว่องไวยิ่งกว่าประกายไฟ มีแต่สองปราดเมฆผิวหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าและเทพพุทธาที่ได้เห็นชัดตาพริบตาต่อมามารอาวุธรอบบริเวณก็ครอบคลุมลงถึงใจกลางวง พันแว่งเสียงเย่เยียบของท่งเทียนขีดังว่า ถึงวาระสุดท้ายท่านทั้งเจ็ดแล้ว เร่งเร้ากำลังภายในใส่ตัวกระบี่แล้วสะบัดควงเป็นวงกว้างเสียงเปลืองเปลืองดังสถานแก้วหูผู้คนแทบแตกทำลายบรรดาอาวุธที่จู่โจมเข้าไป ล้วนหักสะบั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ทว่าประกายกระบี่ขาววาววับซึ่งแผ่กระจายออกเป็นวงกว้างนั้นยังคงสาดกระจายจ้าพุ่งฉวัดเฉวียนใส่ราวชายกันรอบบริเวณ โอ้ยโอ้ยเสียงแผดร้องพันดังประกายโลหิตสาดกระจายศีรษะที่ตาเหลือกถลนเสยะแยกเขี้ยวเฉียดหัวพันปีกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยช่วงเวลาที่แทบจำแนกลำดับก่อนหลังไม่ออกพริบตาต่อมาจึงแว่วเสียงโครมโครมซากศพที่ไร้หัวทั้งเจ็ดกับยืนหยัดอยู่ชั่วระยะหนึ่งจากนั้นจึงล้มลงท่งเทียนขียืนตางานอยู่ท่ามกลางกองซากศพบนล่างปราศจากคราบโลหิตแปดเปื้อนแม้สักหยดเดียวกระบี่เสียนมังกรในมือชี้เฉียงลงสู่พื้นสาดประกายเยียบวาววับ ทันใดเสียงโห่ร้องอนิโรธยินดีพันดังมวลหมู่นักสู้เกาะเทพเจ้าพากันกระโดดโลดเต้นอย่างลืมตัวเทพพุทธากับพึมพำว่า หลักวิชามังกรขนดอุบัติซ้ำกระบี่เสียมังกรปรากฏขึ้นนี่เป็นคำนิยามซึ่งล่ำลือมากว่าร้อยปีบัดนี้กลับปรากฏขึ้นจริงแล้ว หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าพึมพำว่า หรือเป็นท่งเทียนขีจริงๆมันได้กระบี่เสียมังกรจากที่ใด ตาคู่งามทั้งสี่ของงังเง็กหมุยอีย่งยงโดนจ้องจับอยู่ที่ท่งเทียนขีทอประกายแห่งความรักและเทิดทูนอย่างจริงใจท่งเทียนขีกวาดตาไปยังซากศพที่ไร้หัวทั้งเจ็ดแวบหนึ่งแล้วสืบเท้าเข้าหาสองปาดเมฆผิว ห่างกันห้าเฉียจึงชะงักเท้าลงกล่าวเสียงเย็นชา บัดนี้ถึงวาระของสองท่านแล้ว มิทราบเป็นความตื่นตระหนกหรือเดือดดาลคราวขาวใต้คางของสองปาดเมฆผิวล้วนผิวปลิวไสวทั้งที่ปราศจากลมโชยปราดข้างพันสลัดมือวูบปักประกาศสิทธิสถานฟ้าลงบนพื้นตวาดว่าเจ้าผู้เยาว์ในเราสองผู้ที่ได้ใช้จะเป็นฝ่ายครอบครองประกาศสิทธิ์ท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชาประกาศสิทธิสถานฟ้าความจริงเป็นของเราเองสองปาดเมฆผิวหน้าแปรเปลี่ยนไปโพ่งว่าเจ้าเป็นใคร ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าก่อนที่ท่านจะสิ้นลมปราณพวกท่านย่อมทราบเองบัดนี้สองท่านเข้ามาเถอะ หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าทราบระดับฝีมือสองปาดเมฆผิวเป็นอย่างดีเกรงว่ามันสองจะลงมือจริงๆดังนั้นส่งเสียงว่า โบลดนมเจ้าประเมินสองปาดเมฆผิวต่ำทรามไปแล้ว ความหมายในวาจาต้องการกระตุ้นให้สองปาดหักร้างกับท่งเทียนขีตัวต่อตัวสองปาดเมฆผิวจิตใจลึกซึ้งไหนเลยไม่ทราบความหมายที่เคลือบแฝงแต่ก็ไม่กล้าทุ่มเถียงปราดข้างก่อกิ้งดวงตาไปมาพันเหลือบเห็นกระบี่เสียนมังกรในมือท่งเทียนขีดังนั้นฉุกใจคิดจงใจกล่าวอย่างผ่าเผยหากให้เราสองปาดร่วมมือเจ้าต้องใช้อาวุธแสดงแน่ชัดมันเข้าใจว่าท่งเทียนขีมีกล้าใช้มือเปล่าเท้าเปลือยหักล้างกับพวกมันท่งเทียนขีแดกดันว่า สองท่านไม่ต้องหาข้ออ้างมากความข้าพเจ้าทราบดีว่าพวกท่านถนอมชีวิตยิ่งกว่ากิตติภูมิยอมมีหนทางรอดไม่คำนึงถึงกิตติภูมิประจำตัว วาจาบดานี้จี้ถึงใจดำสองปราดเมฆผิวสุดที่พวกมันจะทนทานรับได้ปาดเยียวคุณแขนจนแผดหัวเราะอย่างคุมข้างกล่าวว่าเจ้าผู้เยาว์ที่ลำพองพยองนักสองปาดเมฆผิวหากไม่ปิดชีวิตเจ้ายินดีอัตวิบากกรรมในที่นี้จบคำสบตาเป็นในกับปาดกลางพากันสืบเท้าถึงด้านซ้ายขวาท่งเทียนขีทอดระยะห่างประมาณสามเชียท่งเทียนขีเค้นเสียงว่า หากปล่อยให้สองท่านอัตวิบากกรรมในที่นี้ข้าพเจ้าก็ไม่อาจแบกหน้าไปพบวิญญาณที่ตกตายในเงื้อมือของสองท่านแล้วพางพลิกข้อมือสอดกระบี่เสียมังกรคืนฝักปฏิกิริยานี้มีเพียงเหนือความคาดหมายสองปาดเมฆผิวหนึ่งเซียนก่อเทพเจ้าก็ตะลึงรานวูบเหล่านี้งามงังเง็กหมุยอดล่ำร้องไม่ได้ เทียนถ้าไม่อาจทำเช่นนี้เยี่ยงนี้ไม่ทำเกินไปก้าวจบหมายถลันไปช่วยเหลือเทพทากับฉุดลังข้อมือนางไว้กล่าวว่าเอียเถาหรือเจ้ายังไม่เข้าใจนิสัยใจคออันทนงถือดีของมันงังเง็กหมุยก้าวอย่างหวั่นไหว หรือพวกเราจะจับตาดูเขา วาจาถัดจากนี้ กับไม่มีกำลังขวัญกล่าวออกไปสองปาดเมฆผิวพอฟังเสียงน้ำร้องของงังเง็กหมุยความกริ่งเกรงต่อท่งเทียนคีก็สลายไป เนื่องเพราะพวกมันเชื่อว่างังเง็กหมุยต้องล่วงรู้ดับฝีมือท่งเทียนคีดังนั้นสบตากันวูบปาดข้างแค่หัวเราะกล่าวว่า บุรุษหนุ่มผู้ใดลงมือก่อนท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชาคนของท่านจู่โจมก่อนทั้งสองคราหรือครานี้คิดจะละเมิดกฎอันเคยชิน ปาดข้างหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า อย่างนั้นเตรียมตัวเถอะท่งเทียนขีกำลังภายในใส่สองแขนกล่าวว่า กล่าวมากความไม่มีประโยชน์สองท่านลงมือเถอะปราดข้างเสิร์ฟเท้ามาหนึ่งก้าวผลักกระแทกฝ่ามือทั้งสองออกด้วยท่าลักเพ่งโงงักทลายห้าบรรพตพลังกดดันที่สามารถถล่มทลายศิลาจนราบเรียบขุมหนึ่งพันทลักออกมายังทรวงอกท่งเทนขีอย่างหักโหมตรงๆปราดข้างแม้ลงมือปราดเดียวกับยืนแน่วนิ่งไม่ลงมือท่งเทนขีพอเห็นเช่นนั้นพันฉุกใจคิดขึ้น หากเราลงมือตีโต้ปาดเหี่ยวย่อมต้องฉกฉวยโอกาสประทุษร้าย หากแม้ถลันหลบหลีกกระบวนท่าปราดข้างเท่าก็ยอมรับว่าพลังฝีมือเรามิอาจเทียบเปรียบติดเฮ้อพวกท่านคิดผิดแล้วความคิดวูบวาบดุจสายฟ้าพันตวัดฝ่ามือทั้งสองขึ้นผลักกระแทกออกแต่แท้ที่จริงฝ่ามือซ้ายรั้งกำลังภายในไว้มิได้แผ่ทะลักตามฝ่ามือขวาไปโครมสระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวปลายพลังแตกทะลักทลายออกรอบข้างพื้นหินเบื้องหน้าทั้งสองถูกกดกระแทกเป็นหลุมลึกแห่งหนึ่งปราดข้างเซถอยไปสองก้าวท่งเทนคีก็ใส่ร่างงนเงนคราหนึ่งถอยกายไปหนึ่งก้าว จึงดังที่ท่งเทียนคีคาดหมายไว้ร่างมิทันยืนหยัดมั่นแววเสียงปราดเหี่ยวตวาดว่าลองรับเล่าหูกระบวนท่าหนึ่งบ้างในเสียงตวาดผลักกระแทกฝ่ามือเข้าหาอย่างดุดันท่งเทนคีหมุนกายไปกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าคาดคะเนเช่นนี้แต่แรกแล้วกำลังภายในที่รวมรั้งอยู่ใจกลางฝ่ามือซ้ายพันแผ่ทะลักออกเสียงระเบิดดังขึ้นอีกคราโกดหินดินทรายปลิวคระคงบดบังภาพเบื้องหน้าจนเลอะเลือนสลัวปลายพลังแตกกระจายออกรอบข้างสภาพการหักล้างตื่นเต้นระทึกขวัญท่งเทนคีถอยกายไปอีกหนึ่งก้าวกลับมายังตำแหน่งเดิมแขนซ้ายปวดแปรปราบเล็กน้อยปราดเหี่ยวกับโซนเซถอยไปสามสี่ก้าวเลือดลมพุ่งพ่านดานเดือดสองแขนชาด้านแทบยกไม่ขึ้นต้องคำนึงอย่างแตกตื่นคนผู้นี้ มิเพียงมีกำลังภายในลึกล้ำไหวพริบก็ฉลาดปราดเปรื่องนักสถานการณ์น่าวิตกยิ่งดีที่ตอนนี้ผงครีคะคงยังมีเวลาพักผ่อนหอบหายใจกลางวงต่อสู้ปรากฏฝุ่นละอองตลบอบอวนหมู่ผู้คนที่ชมดูอยู่ไม่ทราบผลการปะทะเป็นอย่างไรทั้งหมดแม้เลื่อมใสในพลังฝีมือสองปาดเมฆผิว อดใจเต้นระทึกมิได้ลมทะเลยามโชยพัดหอบเอาผงคีกระจายไปและก็คลี่คลายปมปัญหาของทั้งหมดด้วยและเห็นท่งเทนขียืนตะงานงำ กวาตาผ่านหน้าสองปาดเมฆผิวกล่าวว่าสองท่านวางแผนจู่โจมต่อเนื่องกันสามารถมีเปรียบสักเท่าใดสองปาดเมฆผิวเพ่งตาไปบนพื้นเห็นด้านซ้ายขวาท่งเทนขีมีรอยเท้าประทับอยู่ข้างละรอยส่วนมันสองถอยกายไปคนละหลายก้าวถึงกับใจหายวูบปาดข้างคมจิตใจแล้วกล่าวว่า โบรดนมเราหูรู้สึกว่าพวกเรามิมีทางดำรงอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้ ท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าสองท่านสมควรตายแต่แรกหากแม้นสองท่านโคจรปานเสร็จสิ้นก็สมควรลงมือแล้วสองปาดเมฆผิวหลังจากหักหานอย่างตรงๆคราหนึ่งก็ทราบว่าวิธีการนี้ไม่อาจโค่นท่งเทนขีพ่ายแพ้ได้ปาดข้างกวาตาไปยังปาดเดี่ยวแวบหนึ่งแล้วกล่าว โบลดนมเจ้าทราบหรือไม่ว่าเกาะเมฆผิวมีไม้ตายอันใด ท่งเทนคีฉลาดปราดเปรื่องยิ่งพอเห็นเช่นนั้นก็ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามขายกล่าววาจาต่อตนแท้ที่จริงรอบอกใบ้ต่อปาดเดียวจึงกล่าวอย่างเฉยชา สองท่านเมื่อตกลงเรียบร้อยแล้วว่าจะใช้หลักวิชาใดก็ลงมือเถอะ ปาดข้างสถานใจวูบตวาดว่าโบลดนมพลังฝีมือและภูมิปัญญาล้วนเหนือล้ำกว่าอายุไขเล่าหูเห็นว่าเจ้าไม่สมควรมีอายุยืนยาวไปเสียงขาดคำร่างพันหมุนขวางระริ้วสะบัดฟาดฝ่ามือก็เกิดเป็นเงาฝ่ามือพร่างพรายเต็มท้องฟ้า จู่โจมใส่ทรวงอกท่งเทนขีสภาวะฝ่ามือครานี้สลับซับซ้อนจนผู้คนอยากยังคาดเท็จจริงกระแสพลังหนักหน่วงดุดันชวนให้อึดอัดแทบขาดใจตายฉายาสองปาดเมฆผิวไม่ใช่ได้มาด้วยโชคช่วยจริงๆปาดข้างพอลงมือปาดเดียวก็เคลื่อนไหวร่างทะยานขึ้นกลางอากาศหมุนคว้างดุดกงล้อมหึมา กราดฟาดฝ่ามือเป็นเงาระลานตากดกระนำลงใส่สวยสะท่งเทนคีอานุภาพหาไปลองปาดข้างไม่ท่งเทนคีไม่ต้องการให้คนของเกาะเทพเจ้าทราบว่าตนเป็นใครดังนั้นไม่คิดใช้ฝ่ามือมังกรขนดออกแขนหัวเราะอย่างเย็นชาสะบัดฝ่ามือออกต้านด้วยท่าโป้ยหึงหวงโหลมฝนแปดทิศ นี่เป็นกระบวนท่าพื้นเพธรรมดาแต่ยามเมื่อถูกตนใช้ออกกับแฝงกำลังภายในหนักหน่วงแกร่งกร้าวเกรี้ยวกราดดุร้ายสุดจะเปรียบสองปาดเมฆผิวงงงันวูบเข้าใจว่าท่งเทนคีจงใจใช้ท่าธรรมดาเพื่อกรอกล่อให้ศัตรูหลงกล ดังนั้นไม่กล้าลุกไล่โดยพระการพากันล้างกระบวนท่ากลับเคลื่อนล่างสลับตำแหน่งจู่โจมมือเป็นคำรบสองคราครั้งนี้สภาวะฝ่ามือยังเข้มแข็งแกร่งกร้าวกว่าท่าแรกเงาฝ่ามือผนึกจนคล้ายร่างแหขี้คุมใส่ท่งเทนขีจากทั่วสี่ทิศแปดทางท่งเทนทีเก่งรังภายในขึ้นสะบัดฝ่ามือออกด้วยท่าห่วงขวงจูโหลมคุ้มฝนข้างอันพื้นเพธรรมดาอีกคราชั่วพริบตาผ่านพ้นไปสี่ห้ากระบวนท่าต่อยสองปาดเมฆผิวกุมโจโจมอย่างแน่นหนาถี่ยิบปานใดท่งเทนขีล้วนใช้กระบวนท่าธรรมดาปัดป่ายขี้คายเมื่อเป็นเช่นนี้สองปาดเมฆผิวไม่ระแวงแคงใจเช่นตอนแรกอีกปาดข้างพันตวาดว่าโบลดนมเล่าหูนับว่ารับทราบฝีมือของเจ้าแล้วบัดนี้ได้เวลาลงสู่ปรภพของเจ้า จบคำกระบวนท่าพันแปรเปลี่ยนไปจู่โจมออกอย่างเร่งร้อนปาดเหยี่ยวพอเห็นเช่นนั้นก็เข้าใจจิตเจนาผู้พี่เร่งระดับความเร็วขึ้นเช่นกันคิดลุกไล่กระหน่ำจนท่งเทนคีไม่มีทางต้านทานรับมือทันท่วงทีท่งเทนคีแม้อาศัยกำลังภายในอันลึกล้ำใช้กระบวนท่าธรรมดาทั่วไปออกอย่างแน่นหนารัดกุมแต่ท่าร่างเหล่านี้เป็นที่รู้ซึ้งของชนชาวบูริมใช้ออกถึงกลางคันสองปาดเมฆผิวก็ทราบได้ ชิงสกัดกั้นเสียก่อนส่วนกระบวนท่าของสองปาดเมฆผิวเป็นไม้ตายของเกาะเมฆผิวท่งเทียนคีไม่อาจทราบได้ต่อให้ท่งเทียนคีมีพลังฝีมือสูงล้ำกว่ามันสองก็ไม่สามารถชิงเป็นฝ่ายลุกไล่หากไม่ใช่อาศัยท่าร่างอันปราดเปรียวคงพลาดพลังภายใต้พลังฝีมือทั้งสองแล้วหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าจับตามองถึงตอนนี้ผันโพ่งว่า มันไม่ใช่ท่งเทียนคีเทพพุทธาอดตื่นเต้นตึงเครียดไม่ได้ปากกล่าวว่า เพราะมันไม่ได้ใช้ฝ่ามือมังกรขนดออกกำมัง เล่าฮูคาดคิดเช่นนั้นจริงตอนนี้เป็นห่วงอันคับขันโจรเจียน มันหากเป็นท่งเทียนคีจริงจำต้องใช้ไม้ตายออกป้องกันตัวแล้ว หากถึงคราคับขันจริงท่งเทียนคีต้องลืมเลือนว่านี่เป็นเกาะเทพเจ้าและไม่ต้องการให้ผู้คนล่วงรู้ความเป็นมาแท้จริงใช้ไม้ตายประจำตัวออกไปแน่นอน หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้ายังคงกล่าวอย่างไม่เชื่อถือ เลอนับแต่มันเหยียบย่างขึ้นเกาะมาท่านเคยเห็นโฉมหน้าแท้จริงมันมาแล้ว เทพทาอึ้งไปวูบดาวนีงามงังเง็กหมุยพันกล่าวเสียงแผ่วเบา เอี้ยเอี้ยปู่เขาคือท่องเทียนคีจริงๆคราบปลอมแปลงโฉมนี้เป็นผู้หลานตกแต่งให้ สถานการณ์ในวงต่อสู้ยังวุดวิดหวาดเสียวกว่าตอนแรกท่งเทียนคีมิมีโอกาสโต้แม้สักกระบวนท่าเดียวในสายตาของทุกผู้คนล้วนรู้สึกว่ามิมีทางพลิกแพลงสถานการณ์ได้เทพทาจับตาชมดูถึงตอนนี้ ก็พึมพำอย่างอึดอัดใจว่า ร้อยกระบวนท่าผ่านพ้นไปแล้วเด็กน้อยเมื่อใดเจ้าจึงใช้ฝ่ามือมังกรขนดออกมาในยามนั้นหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับท่งเทียนคีจากงังเง็กหมุยผู้หลานพอฟังต้องกล่าวเสียงทุ้มหนัก หากแม้นท่งเทียนคีไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงเอี้ยงยีและหงเหลงเกรงว่าไม่มีทางรอดชีวิตดูท่าความผิดพลาดของเล่าหูที่ไม่ได้ช่วยเหลือท่งเทียนคีขึ้นจากเกาะเมฆผิวมีเพียงเป็นเหตุให้สูญเสียหลานสาวไปคนหนึ่ง ยังพลอยทำลายทายาทกำพร้าของเกาะเหมยไปด้วย จอมแพทย์ทงยานพันสอดคำขึ้น ยาสามารถบำบัดสรรพโรค พุทธองค์ส่งเสริมผู้มีจิตยึดมั่นผู้โสท้อแท้ทอดอะไรเร็วกว่าเหตุแล้วหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าส่ายหน้ากล่าวว่า น้องแซ่อีย่อมทราบว่าแม้มีแพทย์เลิศล้ำยากรักษาไข้ใจ ในใต้ล่ามิมียาใดบำบัดรักษาอาการเอี้ยงยีและหงเหลงได้อีก บัดนี้ท่งเทียนคีมาถึงเบื้องหน้าให้พวกนางได้เห็นโฉมหน้าแท้จริงของมันไข้ใจมิใช่สามารถทุเลาหรือหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าฝืนยิ้มกล่าวว่า ปมปัญหาอยู่ที่นี้เองหากท่งเทียนคียินยอมให้พวกเราทราบว่ามันเป็นใคร ก็ไม่ปลอมแปลงโฉมมาแล้ว ผู้เยาว์มีหนทางให้มันเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงออกมาโดยไม่รู้สึกตัวเอง ประมุขเกาะเทพเจ้าฉุกใจคิดสอดคำขึ้นหรือว่าใช้ตัวยาจอมแพทย์ทวยานอียุ่ยเสียกล่าวว่าท่งเทียนขีเกินกินเม็ดเชื้อพลังของมังกรพันปีลงไปพิษนานาล้วนไม่อาจก้ำกายใช้ตัวยาไหนเลยมีประโยชน์ใด หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้ารีบถามว่า อย่างนั้นมีหนทางใด อภัยที่ผู้เยาว์ต้องกล่าวอุกอาจผู้เยาว์คิดไข้ขอให้ท่านและปากเงื่อนไขเราประการหนึ่งก่อน บอกมาเถอะขอเพียงสามารถบำบัดไข้ใจของหลานสาวเราและหงเหลงโกเนียแม้ต้องการชีวิตเล่าหูก็ไม่อิดเอื้อนปฏิเสธจอมแพทย์ทยานน้อมกายกล่าวว่า ผู้เยาว์มีธิดาเพียงนางเดียว หลังจากช่วยเหลืองังเงกเอี้ยงและบวยหงเหลงสองโกเนียหวังให้ผู้อาวุโสอย่าได้เห็นว่าผู้เยาว์นิสัยพิกลพิสดารจนสลัดทอดทิ้งธิดาเราโปรดให้ย่งยงได้อยู่ร่วมกับพวกนางผูกพันกันฉันพี่น้อง ด้วยนิสัยใจคออันทนงถือดีของจอมแพทย์โทมยาน กับบากหน้ากล่าวคำขอร้องเช่นนี้ออกมาความรักห่วงใยที่มีต่อธิดาย่อมเป็นที่ทราบได้ หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าเบือนหน้าไปยังดาวนีชุดเขียวอีย่งยงเห็นนางเพ่งดูการต่อสู้อย่างตื่นเต้นตึงเครียดไม่ได้ยินคำสนทนาใดๆสร้างความตื้นตันจนยื่นมือออกมากุมมือจอมแพทย์ทยานกล่าวอย่างจริงใจ หลานแซ่อีอภัยที่เล่าหูเรียกหาท่านเช่นนี้จบจนบัดนี้เล่าหูเพิ่งทราบซึ้งว่า ท่านมีความรักความผูกพันต่อสายเลือดอย่างลึกซึ้งเล่าหูแม้ไม่ทราบว่าอนาคตของเรานี้เหล่านี้จะปรากฏเป็นรูปใดแต่ต้องส่งเสริมให้พวกนางอยู่ร่วมกันอย่างรักใคร่สนิทสนมจอมแพทยาผงกศีรษะอย่างเต็มตื้นจากนั้นถ่ายทอดวิธีการต่อหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้า ยามนี้ท่งเทนขีกับสองประหลาดเมฆผิวหักล้างกันหนึ่งร้อยห้าสิบกระบวนท่าแล้วพันแววเสียงประหลาดข้างตวาดว่าบุรุษหนุ่มนอนลงพึ่งขาดคำได้ยินเสียงอาภรณ์ถูกฉีกขาดดังควักใหญ่พร้อมกับเกิดเสียงอีย่งยงงังเง็กหมุยอุทานอย่างตื่นตระหนกเดานีงามงังเง็กหมุยสะกิดเท้าเล็กน้อยหมายถาโถมออกเข้าสู่วงต่อสู้เทพทารีบเบี่ยงกายออกขวางหน้ากล่าวว่าช้าก่อนท่งเทนขีหาได้รับบาดเจ็บเพียงแต่เสื้อผ้าที่ต้นแขนซ้ายถูกกระชากขาดไปส่วนหนึ่งสองปาดเมฆผิวล้วนคิดไม่ถึงว่าถ้าไม้ตายของมันสองยังคงถูกท่งเทนขีถลันหลบได้บาดเหี่ยวขุนแค้นจนตวาดว่า เล่าหูจะดูว่าเจ้าสามารถดิ้นรนได้อีกนานเท่าใด จบคำกระบวนท่าระดมโหมใส่ดุดลมคุ้มฝนข้างท่งเทียนขีตาสาดประกายอำมหิตขายมีเปลวเพลิงสองสายพุยพุ่งออกมากล่าวว่า ถึงเวลาที่สองท่านทอดร่างเป็นซากศพแล้วฝ่ามือทั้งสองพันหลังกลับแล้วสะบัดฝ่ามือซ้ายออกด้วยท่ามังกรทะยานสมุทรอันเป็นท่าที่สี่ของแปดกระบวนท่ามังกรขนดเงาฝ่ามือสีเขียวเรืองรองแฝงรูปมังกรโลดริ้วแหวกฝ่าอากาศไปเป็นเส้นสายยาวเหยียดมิผิดกับมังกรที่โผล่พุ่งขึ้นจากมหาสมุทรทะลวงเข้าม่านฝ่ามือสองปาดเมฆผิวสองปาดเมฆผิวคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามรอถึงตอนนี้จึงใช้ไม้ตายประจำตัวออกสีหน้าล้วนแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงร้องโพ่งลาวนัดแนะกันไว้ ฝ่ามือมังกรท่งเทนขีขายไม่ต้องการให้พวกมันบ่งบอกกระบวนท่าของตนออกพันเข้นเสียงอย่างเย็นชาร่างหมุนขวางระลิ้วพลิกแพงกระบวนท่าเป็นท่าหงเหินมังกรเวียนวนฝ่ามือซ้ายเคลื่อนวูบว่าไปทางซ้ายขวาแฝงพลังกดดันที่ชวนอึดอัดแทบขาดใจตายทะลักทลายใส่คู่ต่อสู้ทั้งสองสองปาดเมฆผิวถอยกายไปคนละสามก้าวอุทานว่า เจ้าคือท่งเทียนท่งเทียนขีไม่รอให้คำขีเป็นจากปากพวกมันชิงตวาดว่าท่านเมื่อทราบว่าเราเป็นใครก็ถึงวาระสุดท้ายของสองท่านแล้วจบคำท่าฝ่ามือผันแปรเปลี่ยนไปสะบัดกราดฟาดเป็นท่ามังกรก้าวอุบัติไอมีท่าที่เจ็ดของแปดกระบวนท่ามังกรขนดเงาฝ่ามือแฝงรูปมังกรที่ฉวัดเฉวียนเต็มท้องฟ้าพันรวมรังเข้าหากันจนหลงเหลืออยู่ก้าวฝ่ามือกระแทกกระทันไปอย่างพิสดารประหลาดล้ำ จู่โจมออกจากตำแหน่งแง่มุมที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อนแฝงอานุภาพดุร้ายเกรี้ยวกราดสุดเปรียบปานเสียงครางอย่างเจ็บปวดดังขึ้นสองคราปราดข้างถูกฟาดใส่ห้าฝ่ามือปาดเดียวถูกกระแทกสี่ฝ่ามือปิวกระจกระจายไปคนละทิศละทางโลหิตสดสดฉีดพุ่งออกจากปากไม่ขาดสายใบหน้าซีดขาวดุจกระดาษประกายตาทั้งสี่ข้างแตกซ่านสลายปราดข้างสองมือกุมทรวงอกกล่าวอย่างเยือกเย็น เจ้าล้างแค้นให้กับตระกูลและซื้อแปะเพียงส่วนหนึ่งแต่เจ้าจะกระตุ้นให้จอมบงการแท้จริงปรากฏโฉมออกมาเล่าหูเชื่อว่าบนเส้นทางปรภพเราต้องได้พบผ่านเจ้าจบคำร่างล้มหงายลงกับพื้นบิดกายคราหนึ่งก็ขาดใจตายปราดเหี่ยวใส่ร่างงนเงนแทบล้มลงแต่ยังถลึงจ้องมองท่งเทนคีรวบรวมเรี่ยวแรงที่หลงเหลือกล่าวว่า เจ้าผู้เยาว์อย่าได้คาดหวังว่าจะได้ยินสองปาดเมฆผิวกล่าวคำสำนึกเสียใจแม้สักคำคำเดียวมิทันเปล่งจากปากร่างก็ล้มคว่ำลงติดตามผู้พี่ไปยังปรภพเพียงกระบวนท่าเดียวก็ปิดชีวิตสองปาดเมฆผิวอันกระเดื่องเรื่องรือสภาวะฝ่ามือทั้งเก้าครั้งสุดที่สองปาดเมฆผิวจะหลบเลี่ยงได้นับเป็นหลักวิชาที่สถานฟ้าสะเทือนดินอย่างแท้จริงท่งเทียนขีก้มกายลงเก็บประกาศสิทธิสถานฝาขึ้นจากนั้นชักกระบี่ออกกรีดลงใส่ซากศพสองปาดเมฆผิวหลายคา ตำแหน่งที่กรีดกระบี่ลงพอดีเป็นส่วนที่ถูกฝ่ามือประทับใส่เทพทางงงันวูบโพ่งว่าพวกมันตายไปแล้วเด็กน้อยยังกรีดกระบี่ใส่ซากศพใหญ่กันท่งเทียนคีสอดกระบี่คืนฝักกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าจะใช้โลหิตพวกมันชะล้างคราบโสมมที่แปดเปื้อนประกาศสิทธิสถานฟ้าเทพทารอบใส่หน้าคำหนึ่งขึ้น เจ้าสมควรบอกว่าไม่ต้องการประทับรอยฝ่ามือมังกรขนดไว้บนล่างมันสองจนถูกพบเห็นต่างหาก